88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นSHIMANO AXIS 400F นะครับ 400F นะฮะ ตัวนี้เป็นรอก jig นะครับ ไม่มีระบบหน่วงนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ดีไซน์คลาสสิกนะครับ แกะสลักฝา มีลวดลายแบบนี้นะครับ นะ คล้ายๆลายกระหนกนะครับ โลโก้ตรงนี้ก็จะ มี ร่องรอยบาดแผลค่อนข้างเยอะนะครับ สีถลอก สีก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ภายนอกโดยรวมแล้วเนี่ยโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ นะ ความจุสายก็ 100 ถึง 150 เมตรนะครับ โดยปกติแล้วของรอกไซส์นี้นะครับ ตัวนี้ผมมีมา 2 ตัวนะครับ สภาพเดียวกันแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีโลโก้นะครับ ตัวนี้โลโก้ยังอยู่แต่โลโก้จะเสื่อมๆไปนิดนึงนะครับ ก็ภายนอกนะครับ พอๆกันเลย สวยพอๆกันภายในก็เหมือนกันนะครับ หมุนลื่นปกติเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ หมุนลื่นปกติพร้อมใช้งานนะครับผมนะ รอกทั้งคู่นะครับ ไม่มีอะไรเสียนะครับ ไม่ขึ้นมือไม่ขึ้นมือนะครับ เบรกกำลังเบรกเนี่ย เอาตัวมีโลโก้ก่อนนะครับ ตัวนี้ถือว่าแน่นใช้ได้เลยนะฮะ นะครับ แน่นใช้ได้เลย โอเคนะครับ เหมือนกันนะครับทั้งคู่นะครับ เบรกแน่นเหมือนกันใช้ได้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจกับระบบเบรกตรงนี้ก็สามารถไปหาผ้าเบรกมาเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับผมนะ หาผ้าเบรกมาเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะผ้าเบรกก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อประเก็นมาตัดเองก็ได้เจาะรูแล้วก็ตัดเองให้มันขนาดเท่ากันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากได้แน่นได้เนียนได้ตึงเลยก็เน้นเป็น Kevlar ไปเลยนะครับ ให้เปลี่ยนผ้าเบรกเป็นแบบ Kevlar ไปเลยนะฮะมันก็จะแน่นจะตึงมากขึ้นนะครับ มันก็จะหยุดได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะส่งผลเสียต่อเฟืองต่อลูกปืนต่อชุดเกียร์อะไรพวกนี้นะครับ แนะนำก็ให้เป็นแบบ ให้เหมือนของเดิมมากที่สุดดีกว่านะครับ มันจะ safe ทุกระบบเลยนะครับ ของการใช้งานนะครับ ดูตัวแขนนะครับผม ตัวนี้ตัวโลโก้หายนะครับ ด้านบน นะฮะ ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วยังสวยนะครับ ไอ้โลโก้กลมๆตรงนี้หาอะไรมาแปะเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพราะว่าโลโก้เดิมมันหายนะครับ มันไม่มีมานะครับ ไม่มีมาจากญี่ปุ่นเลยนะ ฮะ ตัว spool เนี่ยก็สวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับผม ด้านล่าง ก็โอเคนะครับ สวยอยู่นะครับ กับอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ โลโก้ยังอยู่นะครับ แต่ว่าสภาพ ใช้ได้เลยนะครับ สภาพตัวโลโก้เนี่ยนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านบน ชุดบนพวกนี้ก็ยังสวยนะครับ เนียนๆเลย นะฮะ นะครับ ถือว่าสวยนะ สภาพนี้นะครับ แต่ว่าโลโก้มันไม่มีแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็จะมีเส้นหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ตัว ไม่มีโลโก้นี่ตัวไม่มีโลโก้นี่จะสวยกว่านะครับ จะสวยกว่านิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ ผิวจะสวยมากนะฮะ แค่โลโก้หายแค่นั้นเองตำหนิมีแค่นี้จริงๆครับตำหนิก็มีแค่นี้จริงๆครับผม นอกนั้นก็พร้อมใช้งานนะฮะใช้งานได้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมปกติเลยนะครับ กับตัวนี้ Made in Japan นะครับ หมุนขวาทั้งคู่นะครับผม